สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเดิมเช่นเคย มาทุกคนเจอกันทุกวันอีกละ วันนี้มางบ10,000 10ใบเทา งบกลางๆเล่นง่ายกำไรสัก 5,000 สัก 10,000 ได้อยู่ครับมาทุกคนลุย มาผมเลือกห้องนี้เขา เพิ่งเปิด ทุกคนน่าจะรู้นะ เพิ่งเปิดนะเอา ออก
10 วินาทีสุดท้าย
จัดไปอาจจะงงๆกับภาพกับเงินที่เราลงนะคนดูเน็ตมันช้าแป๊บนึง รอมันเสถียรก่อน
Player มี Banker มี
ทุกคนไม่ต้องงงนะ
Player ชนะ
เราได้ตังค์นะ เราดูตัวเลขตรงนี้เอาแล้วกันนะตอนนี้เดี๋ยวมันก็ smooth นะ
กรุณาวางเดิม
ตอนนี้มัน delay นิดนึง player ขึ้นแบบนี้ โอ้ช้าจัด
10 วินาทีสุดท้าย
เหมือนผมแทงล่วงหน้า เหมือนผมแทงล่วงหน้านะ จัดไป อาจจะลุ้นไม่มันหน่อยจัดไป เล่นได้หมด มาเปิดไพ่แล้ว โอ้โห1แต้มเรา5แต้มนะ เสมอปะเนี่ย ว้ายหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
Banker มี
2ไม้ติด
Banker ชนะ
2ไม้ติดหวานเจี๊ยบ
กรุณาวางเดิมพัน
ดีเลย์อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ไม้นี้มั่นใจยังไงก็ตัด
10 วินาทีสุดท้าย
ไม้นี้มั่นใจยังไงก็จัด เสมอไป200ด้วยนะคนดู
หมดเวลาเดิมพัน
ยังไงก็ออกอะ เสมอ ต้องมีอะสักตา หน้านี้ก้าวหลังได้ปะอุ้ย7หน้าสวย
มี
โอเค
Banker
โอเค3ไม้ติดนะ3ไม้ติด
Player ชนะ
หวานเจี๊ยบ3ไม้ติด ไม่ต้องงงนะอาจจะดีเลย์นะทุกคนอู้ไพ่คู่ด้วยนี่หว่า ว่าจะลงไพ่คู่นะ
10 วินาทีสุดท้าย
ปิงปองไปอีกครับตานี้ ห้องแรกๆอ่ะชอบบอกปิงปอง ตอนนี้จัดไป 4,200 ไปเรื่อยๆครับ
หมดเวลาเดิม
ผมอาจจะลุ้นไม่มันอยู่นะ เน็ตมันดีเลยอะ นี่เราเข้า อุ้ยเรา2ว่ะ
Player B
เรียบร้อยเรา0แต้มเพราะป๊อก8
8 Banker B 0
player ขึ้นนะ
Player ชนะ
player ขึ้นนะตาเนี้ยเราโดนนะ
กรุณาวางเดิมพัน
เราโดนนะ
10 วินาทีสุดท้าย
ตอนนี้ไม่มั่นใจคนดู ผมกลัวมัน กลัวน้ำเงินไหลนะ ตานี้กลัวน้ำเงินไหล
หมดเวลาเดิมพัน
ผมกลัวน้ำเงินไหลนะ โอ้โห0 4
Player B
โอ้โห8หลัง
8 Banker B 4
บอกแล้วว่ากลัวน้ำเงินไหลนะ
Player ชนะ
ผมบอกแล้วน้ำเงิน
กรุณาวางเดิมพัน
ตอนนี้ผมมั่นใจนะทุกคน มั่นใจ ตัดแน่นอน3แถวตัดมีให้เห็นนะ
10 วินาทีสุดท้าย
ห้องแรกๆอย่างเงี้ย3แถวตัดมีให้เห็น เชื่อผม มีให้เห็นแน่นอน
หมดเวลาเดิมพัน
ทุกคนดูตรงนี้เอานะ ไพ่มันจะไม่ตรงนะ มันดีเลย หน้าอะไร โอ้โห หน้า8หน้า10
Player
โอเค ป๊อก8อยู่ที่เรา
Banker B
ป๊อก8อยู่ที่เราบอกแล้ว แดงตัดหวานเจี๊ยบ แดงตัดคมๆไม้ใหญ่ๆนะ 5,000 นะ
กรุณาวางเดิมพัน
ผมน่าจะแทงป๊อกไปด้วยนะ <laughs> เหมือนเดิมไม่มั่นใจ
10 วินาทีสุดท้าย
แต่ผมว่าเสมอต้องมาบ้างแหละ ไม่มั่นใจเราลง เราก็อย่าเพิ่งลงนะ ผมดูอยู่ว่า ผมมอง player ตัดแน่นอนแหละ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าแดงจะขึ้นมา3แถวไหม แดงจะขึ้นมา3แถวหรือเปล่า
Player B
เรียบร้อยครับ
9 Banker B
แดงขึ้นมาครับ
9
บอกแล้ว
Banker ชนะ
ไพ่คู่ก็ไม่ได้ปะ เสียจุย
กรุณาวางเดิมพัน 10 วินาทีสุดท้าย
แต่ แดงไม่น่าขึ้นสุดหรอกนะผมมองว่าตัดคมๆนะเฮ้ยลงเสมอไม่ทัน
หมดเวลาเดิมพัน
โอ้โหตอนนี้ออกเสมอแน่เลย ลงเสมอไม่ทันนะ มา player ตัดไม่ต้องขึ้นเท่าหรอกไม่ต้อง3แถวเท่าหรอก3เข้าเรา5เข้าได้ไหมโอเค
มี
ป๊อก8
เกอร์มีค่ะ
หวานเจี๊ยบบอกแล้วว่ามั่นใจโอ้โหเขานี้อ่านง่าย เขานี้อ่านง่าย
กรุณาวางเดิมพัน
มาทุกคนบวกมาหมื่นแล้ว บวกมาหมื่นแล้วนะ หวานเจี๊ยบ
10 วินาทีสุดท้าย
มาไม่ขึ้นหรอก ไม่มีทางขึ้นหรอกตัดครับตัดคมๆไป
หมดเวลาเดิมพัน
แดงตัดคมๆไป อาจจะลุ้นไม่มันนะทุกคนไพ่ดิหน้าเกมมันดีเลย์หน่อยอะ แต่ผมดูได้ครับชิวๆครับมาเอาตังค์ครับอุ้ยหน้าหกเราใหญ่กว่า โอเคหน้าหก
มี แบงเกอร์มี6
เสมอนะโอเคเสมอเราใส่ไป200ได้อยู่นะคนดู ก็โอเค
กรุณาวางเดิมพัน
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะจ๊ะ เวลาตัดเสมอแล้ว
สุดท้าย
ผมมองว่ายังไงก็มีสิทธิ์แดงนะ ผมไปแดงด้วย 2,000 แล้วกันไม่มั่นใจนะ
หมดเวลาเดิมพัน
อย่างน้อยกำไรหมื่นอยู่นะทุกคน หวานเจี๊ยบ ผมอาจจะพอที่กำไรหมื่นก็ได้ใครจะรู้5เข้าได้ไหม ไม่มีแต้มทั้งคู่ โอ้โห7 9ได้ไหม
Player มี7 Banker มี
เราไม่มีแต้มนะ
Player ชนะ
<laughs> ไม่เป็นไรทุกคนผมกำไร10,000ละผมพอละ
กรุณาวางเดิมพัน
เพราะผมรู้สึกมันลุ้นไม่มันน่ะ มันดีเลยอะแต่ว่ากำไรก็บวกมา10,000นะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ
นาทีสุดท้าย
ไว้เจอกันใหม่นะครับเสี่ยหมีบาคาร่าเอาเท่าตัวพอนะ เล่นต่ออาจจะเสียเยอะนะทุกคนบ๊ายบาย
หมดเว